นี่แหละค่ะ จะทำให้เพื่อนๆได้มองเห็นอีกมุมหนึ่งสิว่าสิทธิประโยชน์ที่ตัวเองจะได้ภายหลังจากเป็น Premium Member นั้นมีอะไร แล้วมันคุ้มกับเงินที่เราลงทุนหรือว่าซื้อพื้นที่ใช้งานกับ Pageqq ไปไหม อันดับแรกนะคะในการที่เราบอกต่อผู้ใช้งานไป บริษัทก็จะให้ค่าคอมมิชชั่นที่เป็นค่าขยายผู้ใช้งาน Account ละห้าร้อยบาท หรือถ้าหากว่าตีเป็นหน่วยคิวแล้วก็มีค่าเท่ากับ สิบ คิว การแนะนำบอกต่อนั้นเราจะแนะนำกี่คนก็ได้นะคะ ไม่จำกัดนะคะหนึ่งคนเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นห้าร้อยบาท สองคนเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น หนึ่งพัน บาท เห็นไหมล่ะคะว่าการที่เราลงทุน หนึ่งพัน บาท แล้วเราได้เป็น user ประเภท Premium Member แล้ว แล้วเราแนะนำคนใช้งานเพียงแค่สองคนเท่านั้นเอง คุ้มทุนแล้วใช่ไหมคะ หลังจากนี้นั่นคือกำไรทั้งชีวิตแล้วล่ะค่ะ ยังไม่พอนะคะ นั่นคือค่าคอมมิชชั่น นั่นคือรายได้ เพียงแค่สิ่งแรกเท่านั้นเอง ถัดไปนะคะ นั่นก็คือรายได้ข้อที่สองค่ะ เพื่อนๆหลายท่านอาจจะยังงงและยังไม่เข้าใจอยู่นะคะ วันนี้อุจะพยายามพูดและใช้ศัพท์ง่ายๆให้เพื่อนๆได้ get เป็นไอเดียแล้วก็เข้าใจกันง่ายขึ้น รายได้ข้อที่สองนี้เรามักจะพูดกันว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พูดจนติดปาก แต่ทีนี้รายได้ใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นคือรายได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของอะไร และรายได้ในข้อสองนี้ถูกแบ่งแยกย่อยออกเป็นสองข้อด้วยกัน พยายามตามศัพท์ให้ดีๆนะคะ ข้อแรกเลย อุจะเรียกว่าข้อ สองจุดหนึ่ง นั่นก็คือส่วนแบ่งรายได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ Premium Member ที่เราแนะนำเข้ามาค่ะ คิดตัวเลขตามไม่ทันนะคะ การสมัครเข้าเป็น Premium Member นั้นค่าใช้จ่าย หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่ง User นะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน บาท นั่นก็คือ สิบบาท ถ้าหากว่าพูดภาษาชาวบ้าน นั่นก็คือถ้าหากว่าเรามีการแนะนำบอกต่อไม่ว่าเราจะแนะนำเองโดยตรงนะคะ หรือว่าเป็นกลุ่มผู้ใช้งานที่เป็นผลพวงของเราทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีการแนะนำบอกต่อเป็นช่วง เป็นช่วง เป็นช่วง จำตัวเลขนี้ง่ายๆค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง Account เพื่อนๆจะได้รับส่วนแบ่งจากบริษัท สิบบาท บางคนอาจจะคิดว่าโอ้ย สิบ บาทนี่มันนิดเดียว แต่สิ่งที่เราจะให้นั้นนั่นคือ ยี่สิบ ชั้นของกลุ่มผู้ใช้งานภายใต้องค์กรของคุณเอง มีคำถามต่อค่ะว่าแล้ว ยี่สิบ ชั้นมันมี user เท่าไหร่กัน แล้วเราจะได้ส่วนแบ่งแค่ไหนกัน นี่แหละค่ะคือคำตอบ Pageqq เราได้ยืมแพลตฟอร์มของ Binary มาใช้กันนะคะ นั่นก็คือระบบ หนึ่งแตกสอง นั่นเอง สังเกตดีๆนะคะ ถ้าหากว่าตัวบนสุดนี้เป็นตัวของเพื่อนๆเอง มีการแนะนำบอกต่อคนที่หนึ่งนะคะ ระบบจะจัด Auto Placement มาให้ทางฝั่งซ้ายเป็นครั้งแรกเลย ในหมวดนี้แหละค่ะ รายได้ที่เพื่อนๆจะได้รับ หนึ่ง Account สิบ บาท เริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ถัดไปค่ะ เมื่อมีการแนะนำจากตัวเราบอกต่อไปอีกหนึ่งคน ระบบ Auto Placement ก็จะจัดวางเรียง Member นี้ไปอยู่ทางฝั่งขวาของเพื่อนๆค่ะ และหนึ่ง Account นี้นะคะ นี่คือส่วนแบ่งรายได้อีก สิบ บาทนั่นเอง ถัดไปค่ะ แล้วถ้าหากว่าเราไม่ได้แนะนำเองล่ะคะ คนแรกนะคะ อูตั้งชื่อให้ว่านายมานะละกันนายมานะนี้ได้แนะนำต่อลงไปที่ชูใจ ระบบ Auto Placement สามเหลี่ยมของมานะนั้นเช่นเดียวกับเราเลยนะคะ ก็คือระบบจะจัดมาวางที่ซ้ายมือของมานะค่ะ ทีนี้มาดูส่วนแบ่งรายได้กันค่ะ สามเหลี่ยมของมานะนี้ มานะได้รับส่วนแบ่งในข้อ สองจุดหนึ่ง สิบ บาท ในขณะเดียวกันชูใจนี้ก็อยู่ในสามเหลี่ยมของเพื่อนๆด้วยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นส่วนแบ่งที่เพื่อนๆจะได้รับนั่นก็คือ สิบ บาทจากชูใจเช่นเดียวกันค่ะ และเมื่อไหร่ที่มานะได้แนะนำเพิ่มต่ออีกหนึ่งคนนะคะ ยกตัวอย่างว่าเป็นปิติแล้วกันนะคะ มานะแนะนำปิติ เพราะฉะนั้นระบบ Auto Placement ก็จะจัดให้ปิติอยู่ด้านขวาของมานะ สิ่งที่มานะจะได้รับในข้อ สองจุดหนึ่ง นั่นก็คืออีก สิบ บาทถูกไหมคะ ในขณะเดียวกันปิติก็อยู่ในสามเหลี่ยมของเราด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ส่วนแบ่งอีก สิบ บาทด้วยเช่นกัน เราเรียงต่อเช่นนี้แหละนะคะ เขาเรียกว่าระบบ หนึ่งแตกสอง หรือว่าระบบ Binary นั่นเอง และที่บริษัทแบ่งส่วนแบ่งนี้ให้กับเรานั้น โครงสร้างที่บริษัทจัดให้นั่นคือ ยี่สิบ ชั้นหรือมากกว่า สอง ล้านคนจำตัวเลข สิบ บาทเมื่อสักครู่ได้ใช่ไหมล่ะคะ สิบ บาทเพียงหนึ่งครั้งอาจจะไม่ค่อยมีค่ามากเท่าไหร่ หลายคนอาจจะยังมองไม่เห็น แต่ สิบ บาทถึง สอง ล้านคนภายใต้สามเหลี่ยมภายใต้องค์กรของเรา คิดง่ายๆ สอง ล้านคนคูณ สิบ บาท นั่นคือที่มารายได้ของ ยี่สิบ ล้านทันทีค่ะ เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เราอยากจะรอช้า หรือว่าเราอยากจะรีบพัฒนาองค์กร เรารีบขยายองค์กรกลุ่มผู้ใช้งานของเรากันดีล่ะคะ ยิ่งถ้าหากว่าเรามีการช่วยเหลือผู้ที่เราแนะนำมาได้ขยายมี หนึ่งแตกสอง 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 กันอย่างต่อเนื่องแล้ว ยี่สิบ ล้านภายใน หนึ่ง เดือนสามารถทำได้ค่ะ เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะคะ อูจะค่อยๆมาทยอยแนะนำวิธีการ หนึ่งแตกสอง หนึ่งแตกสอง ให้ได้ผลทำยังไง ถัดไปค่ะนั่นก็คือรายได้ของ สองจุดสอง นั่นเอง ซึ่ง สองจุดสอง นี่ก็คงเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ Service System ค่ะหลายคนคุ้นกันบ้างนะคะว่าคำว่า Service System นั้นก็คือการรักษาระบบการ maintain ระบบ หก คิว ต่อเดือนนั่นเอง หก คิว คูณ หนึ่ง คิว ห้าสิบ บาท นั่นก็คือเปรียบเทียบได้กับประมาณ สามร้อย บาทต่อเดือน แต่เป็น สามร้อย บาทที่เราไม่ต้องควักกระเป๋าค่ะ บริษัทจะค่อยๆทยอยหักออกนะคะ จากรายได้ของเราในแต่ละครั้งแต่ละครั้งนะคะ หลายคนที่เข้าระบบนะคะ แล้วก็จะเห็นที่ชาร์จพลังอยู่ใต้ภาพเราเนี่ยนะคะ บางคนอ๋อแล้ว แต่บางคนก็ยังเอ๊ะอยู่ว่าตัวชาร์จพลังอันนี้มันเป็นแบตเตอรี่โทรศัพท์หรือว่ายังไง คำตอบคือไม่ใช่ค่ะ มันคือแบตเตอรี่เพื่อที่จะทราบให้เรารู้ว่าที่ระบบค่อยๆทยอยหักเงินจากรายได้ของเราที่ได้รับนั้น เมื่อไหร่นะมันจะถึง หก คิว ที่เก็บเป็นค่า Service System สักทีหนึ่ง เมื่อไหร่ที่ระบบชาร์จพลังนี้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่นะคะ เตรียมเฮได้เลยค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เพื่อนๆจะได้เพื่อแลกกับ Service System สามร้อย บาทต่อเดือนนั้น มันมีมูลค่าถึง หก ล้านบาทต่อเดือนเชียว และนี่แหละนะคะ ที่ภาษาของเราเรียกว่า Passive Income ทางออนไลน์ตัวจริงค่ะ แล้วมีคำถามต่อนะคะว่าและรายได้ข้อ สองจุดสอง นี้เราจะได้เมื่อไหร่คำตอบคือเมื่อเราถึงจุดคุ้มทุนแล้ว เมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะคะที่เรามีรายได้สะสมตั้งแต่เริ่มใช้งาน Pageqq เลยนะคะ มีรายได้สะสมครบ ยี่สิบหก คิว ระบบจะเริ่มทยอยหักค่า Service System นี้เข้าไปนะคะ ทีนี้เรามาลองดูกันนะคะว่ารายได้ที่เราจะได้จาก Service System นี้มันมีมูลค่าเท่าไหร่กันเชียว ทุกคนนะคะที่ระบบเริ่มหัก Service System นะคะ จะหักเอาไว้ สามร้อย บาทถูกไหมคะ แต่รายได้ส่วนนี้แหละค่ะที่บริษัทจะแบ่งให้เราก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ สามร้อย บาทนั่นเอง คิดง่ายๆก็คือ สาม บาท ส่วนแบ่ง สาม บาทต่อ Account นี้ บริษัทจะให้เราก็ต่อเมื่อมี Service System ของคนด้านล่างค่ะ จำได้ไหมคะว่าสามเหลี่ยมของเรานั้น ยี่สิบ ชั้นเทียบได้กับคน สอง ล้านคน ถ้าหากว่าเราได้ส่วนแบ่งจาก Service System ทั้งหมดของทั้ง สอง ล้านคนล่ะคะ มาดูตัวเลขกันค่ะ หนึ่ง Account สาม บาท แล้วถ้า สอง ล้าน Account นั่นก็คือ หก ล้านบาทนั่นเองค่ะ และนี่ไม่ใช่ หก ล้านบาทที่มอบให้ครั้งเดียวนะคะ จะเป็น หก ล้านบาทต่อเดือนเชียวนะคะ นี่แหละค่ะที่เราเรียกว่าเป็น Passive Income ออนไลน์ตัวจริงเลยค่ะ ทีนี้บางคนก็มีคำถามต่อค่ะว่าเราจำเป็นว่าจะต้องสะสมคนให้ได้ สอง ล้านคนก่อนไหม ก่อนที่จะได้ หก ล้านบาท คำตอบคือไม่ใช่ค่ะ เมื่อไหร่ที่เรามีเท่าไหร่ เมื่อนั้น Service System เราจะได้ สาม บาทต่อ Account ก็คูณจำนวน Account ที่อยู่ใต้สามเหลี่ยมของเราเข้าไป เอาละนะคะ เพียงแค่รายได้ข้อ สอง ที่มีข้อ สองจุดหนึ่ง และข้อ สองจุดสอง นี่แหละค่ะคือเป้าหมายของผู้ใช้งาน Pageqq ที่มีวิสัยทัศน์มองเห็นการสร้าง Passive Income ในโลกออนไลน์จริงๆค่ะ ถัดไปค่ะก็คือรายได้ข้อ สาม ซึ่งเป็นส่วนแบ่งหนึ่งที่บริษัทได้มอบให้ หรือที่เราเรียกว่าเป็นค่าบริหารงานนั่นเองค่ะ เราเริ่มกันตั้งแต่ผู้ที่เราแนะนำเข้ามาให้ใช้งาน ขอให้เป็นคนที่แนะนำติดตัวจริงๆนะคะ เมื่อไหร่ที่ผู้ที่เราแนะนำเข้ามาเขาได้รับรายได้เช่นเดียวกัน บริษัทจะแบ่งส่วนแบ่งรายได้นี้ให้กับผู้ที่แนะนำ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือว่าเราจะได้รายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกๆการถอนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่แหละค่ะ ถึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องรีบเทรนงานให้กับคนที่เราแนะนำเข้ามา ทำยังไงก็ได้นะคะ ให้เขาเข้าใจเหมือนกันกับเรา ให้เขาเห็นเหมือนกันกับเรา ให้เขาได้รายได้เหมือนกันกับเรา เมื่อเขาได้เราก็ได้ส่วนแบ่งรายได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตัวเองได้รู้ความรู้ที่ตัวเองได้มี อย่าเก็บเอาไว้คนเดียวนะคะ เพราะถ้าหากว่าเราเก็บไว้คนเดียว เราก็จะสร้างรายได้ของเราได้คนเดียว เมื่อรายได้ไม่ได้เกิดกับผู้ที่เราแนะนำให้เข้ามาใช้งาน เมื่อเขาไม่ได้รายได้ ส่วนแบ่งข้อสามนี้เพื่อนๆก็ไม่ได้รายได้เช่นกัน นี่คือสิ่งที่สำคัญนะคะ สังคมของผู้ให้นั้นยิ่งใหญ่ จงเป็นผู้ให้ให้เยอะที่สุด เมื่อเราให้ได้เยอะที่สุด เมื่อนั้นกฎแรงดึงดูด มันจะดูดสิ่งที่ดีๆกลับหาเราเยอะที่สุดนั่นเองค่ะ รายได้ข้อสามนี้ก็เช่นเดียวกัน ถัดไปค่ะ นั่นก็คือรายได้ข้อที่สี่ บอกได้เลยนะคะว่ามันเป็นจุดแข็งที่สุดของ Pageqq ที่โซเชียลเน็ตเวิร์กปัจจุบันนี้ยังไม่มีใครทำได้เลย นั่นก็คือการสร้างโพสต์ การสร้างคอนเทนต์ขึ้นมา แล้วก็แชร์ไปยังสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหมดที่เราได้ใช้อยู่ เมื่อไหร่ที่มีการคลิกจากสิ่งที่เราลิงก์ส่งไปให้นั้น นั่นถือเป็นรายได้ส่วนหนึ่งของเพื่อนๆค่ะ แล้วบางคนนะคะ คร่ำเครียด เคร่งเครียด อยู่กับสิ่งที่โพสต์นั่นนะคะ หลังจากโพสต์แล้วเช็ควิว เช็ควิว เอ๊ะ ทำไมวิวถึงไม่ขึ้น เมื่อวิวไม่ขึ้น ก็บางคนก็เกิดอารมณ์เสียนะคะ แล้วก็มีคำถามมาว่า เอ๊ะ ทำไมโพสต์ลงไปแล้ววิวไม่ขึ้นสักที เมื่อวิวไม่ขึ้น เดี๋ยวรายได้ก็จะไม่ขึ้น สิ่งที่อูแนะนำนั้น นั่นก็คือการโพสต์ให้เป็นธรรมชาติของเราที่สุด สิ่งที่เราเคยโพสต์หน้า status ของ Facebook เป็นยังไง ให้ทำเช่นเดิม เราไม่ต้องไปเปลี่ยนวิถีชีวิตของตัวเราเลยนะคะ เพียงแต่เปลี่ยนที่โพสต์เท่านั้นเอง เมื่อเราทำให้เป็นธรรมชาติที่สุด วันหนึ่งที่เราคลิกไปดูซิว่าจำนวนวิวของเราเท่าไหร่ เพื่อนๆจะตกใจทันทีเลยค่ะว่า เอ๊ะ เราแค่โพสต์ปกติ ทำไมจำนวนวิวมันถึงขึ้นเยอะขนาดนี้ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆหมกมุ่นกับมันนะคะ จิตใจก็จะไม่เป็นสุข เราก็จะเคร่งเครียดอยู่ว่า เอ๊ะทำไมไม่มีคลิก ทำไมถึงไม่มียอดวิวเลยนะคะ เชื่อไหมล่ะคะ ขนาดจ่ายค่าเช่าบ้านนะคะ อู้ยังใช้สร้างเป็นคอนเทนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยววันหลังจะมาทำให้ดูนะคะว่าการสร้างคอนเทนต์จ่ายค่าเช่าบ้านนั้น เอ๊ะ มันได้จำนวนคลิกอย่างไง ถัดมาค่ะ รายได้ข้อที่ห้านะตอนนี้ที่บริษัทประกาศนะคะ นั่นก็คือรายได้เพิ่มขึ้นจากการแนะนำคนค่ะ เรากลับไปที่รายได้ข้อที่หนึ่ง เมื่อไหร่ที่เราแนะนำคนใช้งานได้มากถึง หนึ่งร้อย คนนะคะเมื่อนั้นแหละค่ะ ขอให้ติดต่อเข้าบริษัทนะคะ บริษัทจะดูคุณสมบัติของเพื่อนๆเลยค่ะว่ามีสมาชิกแนะนำตรงครบ หนึ่งร้อย คนไหม แล้วก็คุณสมบัติอื่นๆที่บริษัทได้คัดกรองแล้วว่าจะต้องเป็นตัวแทนของบริษัทที่เราเรียกว่า center นั่นเอง ผู้ที่ใช้งาน Pageqq ไประยะหนึ่งค่ะ เมื่อรู้แล้วว่า center มีประโยชน์ยังไง ก็ขนขวายกระตือรือร้นกันมากเลยนะคะ แนะนำมากกว่าสองคนเยอะมากเลย ตั้งเป้าหมายกันว่าฉันจะต้องเป็น center ให้ได้ และการเป็น center ค่ะ นอกเหนือจากจะได้รับรายได้ทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งที่บริษัทมอบให้นั่นก็คือค่าบริหารงานเพิ่มขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็น สองเปอร์เซ็นต์ ทุกการถอนของสมาชิกของเราเลย เริ่มนับตั้งแต่คนแรกที่เราแนะนำเลย และไม่รวมสามเหลี่ยมอานิสงส์นะคะ คำว่าสามเหลี่ยมอานิสงส์นี้หมายถึงหมุดหรือ user ที่บังเอิญคนที่อยู่เหนือเรานะคะ ได้มีการแนะนำบอกต่อผู้ใช้งาน และด้วยระบบ Auto Place เนี่ยค่ะ บังเอิญอานิสงส์นั้นเข้ามาอยู่ในสามเหลี่ยมของเราพอดี อย่างนี้ สองเปอร์เซ็นต์ เราไม่นับที่นี่นะคะ จำง่ายๆก็คือเราเริ่มนับตั้งแต่คนที่เราแนะนำตรงนั่นเองนะคะ แล้วก็ลึกลงไปกี่ชั้นก็ได้นะคะ นั่นคือส่วนแบ่งของ center สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆมองง่ายกว่านั้นนะคะ ดูซิว่า เอ๊ะ สองเปอร์เซ็นต์ นี้มันจะอยู่ที่ไหน ลองกลับไปดูที่ sub menu ของการถอนค่ะ สมมุติว่าเราจะถอนสัก ยี่สิบ คิว เห็นไหมคะ บรรทัดแรกเลยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้คือรายได้ข้อสาม จำได้ไหมคะ ที่ทุกๆการถอนของเราผู้ที่เราแนะนำเนี่ยแหละค่ะ จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ ถัดไปค่ะ อีกบรรทัดหนึ่งนั่นก็คือ สองเป เปอร์เซ็นต์ นี่คือ สองเปอร์เซ็นต์ ของ center ที่เมื่อกี้อูได้พูดถึงค่ะ เห็นอย่างนี้แล้วทุกคนมองเห็นเหมือนอูหรือเปล่าคะว่าเราอยากจะเป็นคนหนึ่งที่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ และ สองเปอร์เซ็นต์ นี้ คลิปจะถัดไปเราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ว่าการที่เราจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ และ สองเปอร์เซ็นต์ นี้เรามีวิธีทำยังไง เราจะทำกันเป็นขั้นเป็นตอนกันเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ อูก็ได้ตอบสนองกับผู้ที่อยากจะดูคลิปนี้มานานและหวังว่าคงจะชุ่มใจและคงจะปลื้มใจ คงจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าตัวเองยังไม่เข้าใจพยายามเปิดหลายๆครั้งนะคะ เปิดทบทวนดูหลายๆครั้ง ถ้าหากว่ายังมีคำถามอีกนะคะ ติดต่ออูมาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือว่า ไลน์ ไอ ดี และสุดท้ายค่ะ อย่าเก็บวิดีโอนี้เอาไว้คนเดียวนะคะ จงแชร์บอกต่อออกไป โดยเฉพาะทีมงานของเราค่ะ ให้เขาเห็นในสิ่งที่เราเห็น ให้เขาได้รู้ในสิ่งที่เขาได้รู้ ให้เขาได้ยินในสิ่งที่เขาได้ยิน ให้เขาได้เข้าใจในสิ่งที่เราเข้าใจ แล้วให้เขาได้ทำในสิ่งที่เราทำเช่นเดียวกันนี้ค่ะ ทุกอย่างนะคะ ลูกทีมของเราจะ copy ออกไปจากตัวเราค่ะ ถ้าเราทำยังไง ลูกทีมจะเป็นเช่นนั้น ถ้าเราหลับ ลูกทีมก็หลับเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าหากว่าเรามีการ active และทำต่อเนื่องกันจับมือเขาจับมือเราคุยกันให้เป็นกิจจลักษณะนะคะ ว่าเราจะทำงานนี้เราจะเข้าโปรเจกต์นี้ไปยังไง นั่นคือการ copy ที่สมบูรณ์แบบ และเราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกัน